สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องลีโอและน้องซันน้องฟอร์มด้วยนะครับ เตรียมส่งกำลังใจให้กับน้องทั้งสามคนไว้ได้เลยนะครับ แต่งานนี้สุดพิเศษทุกๆท่านจะได้ชมคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบของหนุ่มน้อยเสียงหวานอย่างแน่นอน เพราะในวันที่ สิบสี่ นี้น้องเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วนะครับ น้องมาคนเดียว คิวงานที่น้องโพสต์ไว้มีข้อความดังนี้ เที่ยวสงกรานต์วัดแก้วจรัญสามสิบห้ากันนะครับ พบกับศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ด สิบสอง เมษายน พี่ซัน สิบสาม เมษายน พี่ฟอร์ม และ สิบสี่ เมษายน น้องลีโออธิป ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วพบกันนะครับ ก็เป็นงานประจำปีประเพณีสงกรานต์ณวัดแก้วจรัญสามสิบห้า บางพรม ตลิ่งชัน กรุงเทพมหานครนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับกำลังใจสำคัญเสมอไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ